หารจากช็อกโกแลตและอาหารจริงๆ โอ้โห ระเบิดไดนาไมต์อาจจะเป็นของจริงก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่ใช่ระเบิด มันคือช็อกโกแลตไง เจ๋งจังเลย ไม่เคยลองระเบิดช็อกโกแลตมาก่อนนะ แต่มันอร่อยมากๆ สุดยอด ว้าว น่ากินจังเลย ใช่แล้ว แล้วมันก็หยุดไม่ได้มันอร่อยมากๆ เหลือแค่ชิ้นสุดท้าย แล้วก็ตอนจับเวลา มานี่เลยของอร่อย อ๋อใช่ นี่มันวิเศษจริงๆเลย จูลี่ ถ้าฉันได้ช็อกโกแลต ก็แปลว่าของเธอเป็นของจริง แม่จ๋าทำยังไงดี มันจะระเบิดแล้ว ช่วยด้วย เออนี่คืออะไรอะ มีคนต้องการความช่วยเหลือ ฉันเห็นเด็กสาวสองคนข้างล่างกับระเบิด จะไปหาแล้ว สวัสดีสาวๆเกิดอะไรขึ้นเหรอ อ๋อใช่แล้วระเบิด ก่อนอื่นต้องป้องกันพวกเธอให้ปลอดภัย พันเทปไว้เพื่อสร้างเขต ทีนี้ก็มาดูระเบิดกัน แล้วมันจะหยุดได้ยังไงนะ มีปุ่มอะไรหรือเปล่าเนี่ย แปลกจัง เร็วเข้า หยุดสิ โอ้ มีปุ่มด้วย โอ้ ฉันก็อะไรผิดแน่ๆคือฉันช่วยไม่ได้นะ ขอให้โชคดีนะ ฉันต้องไปช่วยแมวน้อยแล้ว เธอช่วยเราไม่ได้อะ เราต้องดูกัน โอ้ไม่นะ เราเสียเวลาเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ ฉันไม่ pop it นะ เธอพูดถูกนิโคลต้องหาอะไรที่จริงจังกว่านี้ ไม้กายสิทธิ์เป็นไง ถามจริง ก็ได้ แล้วถ้าเป็นเลื่อยล่ะ เอามันออกไปเลยนะ มันไม่ช่วยหรอก น่าเบื่อจังเลย โอ้ นี่สิ ฉันว่าใช้ได้ มันสามารถช่วยตัดสายไฟและหยุดระเบิดได้อย่างแน่นอน แต่ว่าฉันเลือกสีฟ้าแล้วกัน เพราะฉันชอบมันที่สุด โอ้ไม่นะ ระเบิดระเบิดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะสาวๆมันคือช็อกโกแลตนี่ วิเศษไปเลย จริงๆแล้วมันคือระเบิดช็อกโกแลตรีบรับเร็ว ใครรับได้มากที่สุดชนะ จูลี่ฉันเชียร์เธออยู่นะ ไม่สำคัญหรอกว่าใครชนะ แต่ว่ามันอร่อยมากๆ เห็นด้วย iPhone ใหม่ล่าสุดเจ๋งอะมาดูกันว่าใครได้ของจริงและใครได้ช็อกโกแลต จูลี่ดูสิว่าเธอได้อะไร หน้าจอสัมผัสใช้งานไม่ได้แปลกจัง ใช่แล้วเพราะของฉันคือ iPhone จากช็อกโกแลต เจ๋งจังเลย และมันก็อร่อยมากๆ งั้นของฉันก็เป็น iPhone จริงๆสิ ในที่สุดฉันก็ได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว อยากถ่ายเซลฟี่เยอะๆรัวๆเลย ฉันก็อยากถ่ายเหมือนกันนะ จูลี่อย่ามารบกวนนะ อะไรอะก็ได้ ถ้างั้นฉันจะแกล้งเธอให้กลัว ชอบแบบนี้ไหมนิโคล กลัวละสิกลัวละสิ เธอนี่ขี้ขลาดจริงๆ ใจเย็นนะใจเย็นนะไม่กลัวแล้ว เธอนี่จริงๆเลยไม่นะโทรศัพท์ของฉันหน้าจอแตก อ๋อจริงด้วยจูลี่ทำให้ฉันเกิดไอเดียจูลี่มาสลับโทรศัพท์กันไหมฉันอยากลอง iPhone จากช็อกโกแลตมากๆเธอเอาของฉันไปได้นะ ฉันก็ด้วยอะไรอะมันพังแล้ว นิโคลฉันไม่ต้องการโทรศัพท์พังๆนะ เอา iPhone ของฉันขึ้นมาเธอกินก็หมดเลยอะ โอ้จริงด้วยมันมีสายชาร์จช็อกโกแลตอยู่ฉันมีไอเดียแล้ว ต้องเอามาเสียบสายชาร์จกัน ได้ผลนะ โทรศัพท์ของฉันกลับมาแล้ว อะไรอะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยมันกลับเป็นของจริง ใช่แล้วแล้วฉันจะกินมันอีกครั้ง นี่มันอร่อยมากๆงั้นบางที iPhone ของฉันอาจจะกลับมาก็ได้นะ เอาสายชาร์จมา นิโคลเธอเป็นอะไรไป ดูเหมือนฉันจะถูกไฟช็อตอะ แต่เธอมีทรงผมตลกๆด้วยนะ โอ้โหฝาใหม่ขนมใหม่มันคือไข่ช็อกโกแลตแล้วนิโคลล่ะ นิโคลก็มีไข่ช็อกโกแลตเหมือนกัน สาวๆและใครได้ของจริงกันนะมาดูของนิโคลดีกว่า ฉันไม่มีปัญหาเลยฉันก็อยากรู้เหมือนกันเอาหอกให้หมด สุดยอดนี่ก็ได้เวลาลอง ว้าวอร่อยจังเลย อะไรกันเนี่ย ข้างในมีขนมด้วยมันคือสกิทเทิลส์อร่อยจังฉันชอบมากๆอ๋อฉันก็อยากลองเหมือนกันนะ ก่อนอื่นเอาห่อกระดาษออกก่อนทีนี้ก็มาลองกัน โอ้ไม่นะแน่ขยะแขยงนี่มันคือไข่จริงๆ เออแย่ที่สุด งั้นฉันจะลองต่อ โอ้โหในไข่อันนี้มีเยลลี่หมีด้วยสุดยอด ทีนี้ฉันอยากรู้ว่าในไข่ฟองนี้มีอะไร มาดูกัน ว้าวมันคือมัลติเซอร์สเจ๋งอ่ะ ฉันชอบมันมากๆ อะไรเหรอจูลี่ เธออยากลองช็อกโกแลตงั้นเหรอ ไม่มีทางกินไข่ของเธอสิ เธอมันขี้งก แต่ไม่เป็นไรฉันมีไอเดียแล้ว เจ้าไข่จริงๆของฉันให้นิโคลหนึ่งฟอง มาดูกันว่าเธอจะมีสีหน้ายังไงเมื่อได้ลองมัน น่าสนใจจังเลยอะไรอยู่ข้างในนะ เอาไหมนะมันคืออะไรเนี่ยไข่ดิบเหรอ เธอเชื่อจริงๆมันคือไข่ดิบเป็นยังไงบ้างล่ะ เอาไหมนะ เธอทำอะไรลงไปเนี่ยนิโคล ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยไข่อะน่าขยะแขยง ก็ได้ก็ได้ฉันจะกินไข่ให้หมด แต่ว่ารู้อะไรไหม ฉันเกิดไอเดียที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาแล้ว ถ้าเป็นไข่จริงๆต้องเอามาทอดให้สุกสิง่ายจะตาย มีกระทะแล้วก็เตาแค่ตอกไข่ใส่ลงไป เออใช่ฉันทำไข่ดาวแสนอร่อย เออใช่มันน่ากินจังเลย จูลี่ ขอฉันลองบ้างได้ไหมอะนะ แน่นอนว่าไม่ ไม่เหรอทำไมขี้งกจังเลยอะ ดูนะว่าจะทำอะไรให้ดู โยนขึ้นไป แล้วก็รับ โอ้ต้องแบบนี้สิได้เวลาแกล้งแล้วโอ้ไม่นะ ได้ผล โอ้น่าสงสารจังเลยจูลี่เธอรับหมดแล้วได้ไข่ ฉันจะไม่กินอะไรอีกแล้ว ในครั้งนี้สาวๆของเราได้โค้กกับเฟรนช์ฟราย อย่ารู้จังว่าเคยได้ของจริงกับช็อกโกแลตนะ โอ้โหอะไรกันเนี่ย ฉันได้ช็อกโกแลตงั้นเหรอ ใช่แล้วเจ๋งไปเลย อร่อยมากๆยำยำยำ แล้วข้างในมีอะไรนะ ว้าวข้างในมีสกิทเทิลส์อยู่ มันทั้งสวยและก็อร่อยมากๆอยากกินเร็วๆจัง ใช่แล้วฉันมีความสุข เอาล่ะทีนี้ก็ตาฉันลองโค้กบ้างแล้ว เอาไหมนะ ฉันไม่น่าเขย่ามันเลยอะ ฉันเต็มไปด้วยน้ำโค้กฝันร้ายชัดๆเลย ยังไม่ได้ลองด้วยซ้ำโทษทีนะแต่มันขำมาก เอาล่ะทีนี้ก็มาลองมันฝรั่งทอด
Oh.
มันดูเหมือนของจริงเลยแต่มันคือช็อกโกแลตนะ แล้วก็อร่อยกว่ามันฝรั่งปกติ100 เท่า เจ๋งอะ รู้อะไรไหมกล่องของฉันก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนกันนะ เออใช่เป็นช็อกโกแลตจริงๆฉันก็จะลองเหมือนกันอาจจะเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะกล่องฉันโอ้ไม่นะมันคือกระดาษจริงๆอะ แย่ที่สุดฉันกินกระดาษ ไม่เป็นไรนะอย่าเศร้าเลยเอานี่ไปสิลองของฉันอร่อยกว่ากระดาษแน่นอน ขอบคุณมากนะ เออใช่มันอร่อยจริงๆด้วย ว้าว เธอต้องการกุญแจเพื่อเปิดตู้เซฟนะมาดูกันว่าฉันมีอะไร ว้าวฉันชอบขนมมากๆมาร์ชเมลโล่ โอ้แบ่งให้พวกเราด้วยสินะ อะไรเออไม่มีทางเธอมีตู้เซฟของตัวเองนะ อร่อยจังเลย ฉันชอบมากๆฉันไม่ให้หรอก เออก็ได้แล้วข้าวกุญแจมาขอบคุณยาตากะขอให้ฉันโชคดีนะ Oh my god. โอ้แม่จ๋าน้ำแก้วนี้ดูชั่วร้ายมากเลย น่าสงสารนะ ก็ได้ฉันต้องกล้าหาญ แต่จริงๆมันก็ไม่เลวนะ โอ้ไม่นะฉันรู้สึกขมๆอยู่ในคอ เผ็ดมากๆเลยฉันกำลังไหม้แล้ว ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ได้เวลาปิ้งมัชเมลโล่ แบบนี้น่ะต้องอร่อยมากแน่นอน ขอบคุณนะไมค์ และทีนี้ก็ได้เวลาลองแล้ว อร่อยจังเลยนิโคลเราต้องช่วยไหมนะ เอากุญแจมาให้ฉัน เอาล่ะมาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้โหเป็นหมวกที่สวยแล้วก็ดูลึกลับจังเลยอะ อะไรกันเนี่ยฉันจับโดนอะไรสักอย่าง มีอะไรอยู่ในนั้นน่ะ โอ้ไม่มันคือน้ำใครก็ได้ปิดก๊อกน้ำที โอ้เปียกหมดเลยอะ โอ้จริงด้วยหมวกอันนี้สามารถช่วยไหมดับไฟได้ไหมรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันไปช่วยเธอเอง โอ้ใช่รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยขอบใจนะบริตนี่ ส่วนฉันก็ได้กินเต็มๆคำเจ๋งอะเหลืออีกไม้หนึ่งแล้ว อะไรอะ เธอนี่ตะกละจริงๆเลยนะน่าจะช่วยเพื่อนเธอปล่อยให้ฉันลุกเป็นไฟอะ
Oh.
ว้าวตู้เซฟสุดเจ๋ง ขอฉันเปิดเป็นคนแรกได้ไหม ขอบคุณนะเพื่อนๆ อยากรู้จังว่าครั้งนี้ฉันจะได้อะไรบ้าง มาดูกัน เอาไหมนะมันคือหัวหอมเหม็นๆนะห่วยแตก โอ้ยออกไปเลยบริตนี่ ให้ตายมันเหม็นมากๆฉันจะไม่กินมัน ไม่มีทางเพื่อนเธอต้องกินไม่เอาอะเธอต้องทำตามกฎนะ ก็ได้เป็นไงเป็นกันเอามานี่เลย
You.
เอ้ยน่าขยะแขยงอะนี่มันแย่มากๆใช่แล้วแค่ดูก็จะอ้วก ดูเหมือนว่าฉันกำลังร้องไห้เพราะหัวหอม น่าสงสารจัง ไม่เป็นไรเธอยังสวยอยู่นะบริตนี่ โอ้ยหยุดเลยเปิดตู้เซฟของเธอได้แล้ว สบายมากไม้กำลังจัดการ ว้าวฉันได้ช็อกโกแลตที่ฉันชอบ ต้องอย่างนี้สิโชคดี ถามจริง อะไร เธอจะไม่แบ่งให้ฉันสักชิ้นเลยเหรอ ด้วยความเต็มใจ นี่ไหม อะไร เธอจะแบ่งให้ฉันสักชิ้นได้ไหมอะ เออ นี่ไงไม้ฉันรออยู่ฉันก็ด้วยอย่าลืมนะ หยุดเลยสาวๆนี่คือช็อกโกแลตของฉันฉันกินมันเอง ใช่แล้วมันอร่อยมากๆนี่มันเจ๋งไปเลย นิโคลแล้วรออะไรอยู่ล่ะเปิดตู้เซฟได้แล้ว ก็ได้ก็ได้มาดูกัน ปืน blaster เราต้องทำกับมันเนี่ย มีสัญลักษณ์แปลกๆตรงนี้ด้วย ไม่เข้าใจเลยอะโอ้โหอะไรกันเนี่ย อะไรอะ มันกลายเป็นหัวหอมสองอันทำยังไงเนี่ยนิโคล ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ งั้นเอามาให้ฉันเลยฉันมีความคิดดีๆแล้ว มาลองยิงใส่ช็อกโกแลตกันโอ้ใช่มันได้ผลฉันต้องการมากกว่านี้ ว้าวเจ๋งไปเลยอะ เห็นด้วยความฝันของฉันเป็นจริงแล้ว มันมีเยอะมาก ไม่ล่ะนิโคลอย่าแม้แต่จะฝัน ฉันก็มีไอเดียเหมือนกัน อะไรอย่านะ ฮะเจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะฉันและก็ฉันอีกคน ไม่เข้าใจเลยทำไมอะ สาวๆจัดการหัวหอมเลยนะเพราะเธอต้องกินมัน แล้วเข้าแล้วเข้ากินเลย อ๋อก็ได้ เป็นไงล่ะไอเดียเจ๋งไปเลยใช่ไหม บริตนี่เธอเก่งมาก ตีมือกันหน่อย มาเป่ายิงฉุบกันไหม เป่ายิงฉุบโอ้เย่ฉันชนะฉันได้เปิดตู้เซฟเป็นคนแรกมาดูกัน ขอให้เป็นของอร่อยนะ โอ้โห ไอศครีมน่ากินมาก นี่มันอร่อยจังเลยอะ เธอโชคดีจังเลยฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ ในตอนที่พวกเขาไม่มองมาเปิดตู้เซฟของตัวเองดีกว่า เอาล่ะมันคืออะไร มันคืออาหารแมว กลิ่นก็เหม็นมากด้วยเอ๊ะน่าขยะแขยงแต่ฉันก็ต้องลองสินะ ฝันร้ายชัดๆนี่มันแย่มากเลย ฉันอยากล้างลิ้นนะ นี่ไหม ตาเธอแล้ว แน่นอนฉันอยากเปิดมาดูกันโอ้โหมันคืออะไรเนี่ย มันคือปากกาสามมิติเหรอ มีเวทมนต์ด้วยเจ๋งไปเลยมาลองกันดีกว่า และฉันก็จะวาดไอศครีม มันต้องเจ๋งแน่นอนแล้วก็สุดยอดด้วย เอาล่ะมาวาดกัน โครงร่างพร้อมแล้ว ทีนี้ก็มาเพิ่มสีสันสดใสเพื่อเพิ่มความน่ารักกัน เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ เป็นไงล่ะ ดูนี่สิ โอ้โห มันกลายเป็นของจริง ไม่อยากจะเชื่อ ไม่แบ่งหรอกนิโคล ให้ตาย ฉันไม่อยากกินอาหารแมวเลย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีไอเดียแล้ว เอาปากกามาให้ฉัน เดี๋ยวฉันจะวาดรูปแมวที่น่ารักที่สุดอย่างรวดเร็ว ก่อนอื่นก็วาดโครงร่าง ดูนี่สิ มันเจ๋งแค่ไหน และจากนั้นก็ลงสี เอาล่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้ว โอ้ น่ารักจังเลยอะ ใช่แล้ว มันได้ผล สวัสดีเจ้าตัวน้อยกินให้หมดเลยนะ อาหารเป็นของแกแล้ว กินไวๆจะได้โตเร็วๆ โอ้ อะไรกันเนี่ย โอ้ยไม่เป็นไรหรอก โอ้มันน่ารักจังเลยอะ เออ เดี๋ยวก่อน คนจะเป็นคนแรกก็คือ ฉันเอง โอ้โห ฉันได้ซูชิ มันทำมาจากเยลลี่ด้วย เจ๋งอะ ฉันก็อยากกินเหมือนกัน ตั้งสติก่อนสิเพื่อน มันคือซูชิของฉันนะ เอาล่ะ ฉันก็มีตะเกียบด้วย แต่ว่าฉันไม่รู้ว่าต้องใช้งานยังไง เป็นไง เป็นไง ใช่แล้วสำเร็จ มันน่ากินมาก ให้ตายอะไรกันเนี่ย
Hey.
ไม่ใจเย็นๆนะ เอาตะเกียบมาให้ฉัน เธอจะสอนฉันเหรอ ก็ใช่ แค่ใช้ตะเกียบคีบซูชิขึ้นมา แค่นี้ก็ได้แล้ว อ้าปากสิ ว้าวขอบคุณนะ นี่มันอร่อยมากๆ แล้วก็เป็นเยลลี่ด้วย ช่วยป้อนฉันอีกได้ไหม โอ้ก็ได้ก็ได้ เอาไปสิแล้วทีก็เคี้ยว โอ้ยมันเจ็บนะ เปิดตู้เซฟของเธอได้แล้ว ได้เลย ในนี้ต้องมีของอร่อยแน่นอน มาดูกัน แม่จ๋า มันคือหนอนนะอ้า เธอเจ็บไหม ฉันไม่เป็นอะไรหรอก อย่าบอกนะว่าฉันต้องกินมันจริงๆนะ ฉันไม่อยากกินเลย เร็วเข้าเธอทำได้ โอ้ย ก็ได้ เป็นไงเป็นกัน ฉันกลัว มันน่าขยะแขยง มันขยับได้ด้วย ต้องคิดถึงอะไรดีๆเข้าไว้ ฉันรู้สึกจะอ้วกแทน นี่มันฝันร้ายชัดๆน่าขยะแขยงฉันกินแล้วพอกันที ฉันกินไม่ไหวแล้ว แค่นี้ยังไม่ได้นะบริตนี่ต้องกิน ไม่จริงอะ เอาล่ะแต่ว่ากินด้วยตะเกียบคงใช้เวลานานแย่ ใช้มือเลยแล้วกัน นี่มันสยองมากเธอกินมันจริงๆอะ โอ้ใช่แล้วน่าขยะแขยง พอกันทีฉันกินหมดแล้วฉันทำได้ เอาล่ะนิโคลตาเธอ เอาล่ะมาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างใน โอ้โหมันคือประตูมิติ มันโดดแล้วเข้าไป อะไรกันเรากลับมาแล้วฉันจะไม่เปิดมาอีกตลอดชีวิต นิโคลได้เบอร์เกอร์แค่อันเดียวแต่ก็น่ากินมาก ส่วนบริตนี่ได้เบอร์เกอร์10 ชิ้น อะไรกันเนี่ยจูลี่มี100 ชิ้น งั้นก็มาเริ่มกันที่นิโคลกัน ด้วยความยินดี ฉันกำลังหิวสุดๆเลย ว้าวอร่อยมาก เฮ้ยน่าเสียดายมีแค่ชิ้นเดียวอะตาเธอแล้วบริตนี่ ฉันไม่เคยเห็นเบอร์เกอร์ที่ใหญ่และก็สูงขนาดนี้มาก่อน โอ้อร่อยจังเลย สาวๆมีอะไรติดหน้าฉันงั้นเหรอ ก็ใช่ไงล่ะบริตนี่นี่มีสไตล์ของตัวเองจริงๆเอาล่ะได้เวลากินเบอร์เกอร์100 ชิ้นของฉันแล้ว ฉันหิวมากๆฉันสามารถกินทั้งหมดได้อย่างง่ายดายเอามาต่อกันเป็นหอคอยแบบนี้ เธอชอบไหมล่ะมันเจ๋งมากเอาไม่นะมันจะล้มแล้วเอ้ยฉันก็ด้วย จูลี่เธอสบายดีไหม ฉันไม่เป็นอะไรหรอก แต่เบอร์เกอร์ถล่มนิดหน่อยแต่ฉันโอเคนะ เบอร์เกอร์อร่อยมากเลย นิโคลได้ไข่1 ฟองส่วนจูลี่ได้10 ฟอง และบริตนี่ได้100 ฟองใครอยากเริ่มก่อนล่ะและสิทธิ์นั้นก็เป็นของนิโคล ทำไมต้องเป็นฉันด้วย ก็ได้ฉันจะกินไข่ใบนี้แค่ต่อก็ใส่ปาก เฮ้ยไม่นะฝันร้ายชัดๆไข่ดิบรสชาติแย่มากฉันไม่ชอบเลยอะ แต่ว่าฉันก็ทำได้แล้ว ตอนนี้ตาเธอแล้วจัดการเลย โอ้จริงด้วยฉันนึกอะไรได้แล้วฉันสามารถต่อไข่ทั้งหมดได้ในครั้งเดียวด้วยดาบคาตานะ ใช่แล้วมันต้องสุดยอดแน่นอนคอยดูนะ และทีนี้ก็มาตั้งสมาธิกัน และฟัน และทีนี้ก็รับทั้งหมด โอ้โหเก่งจังเลยอะ ขอบคุณ ทีนี้ก็มาดูดขึ้นมาด้วยไข่ ฉันไม่เคยอยากลองสักนิดเลยไข่ดิบเนี่ย ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเพราะมันน่าขยะแขยงฉันไม่ชอบมันเลยสักนิดสาวๆพูดถูกนะไข่อร่อยตอนทอดเท่านั้น เฮ้ยบริตนี่ตอนนี้ตาเธอแล้วฉันเหรอมีไข่เป็นกองเลยทำยังไงดี งั้นก็หยิบจากตรงนี้แล้วกันบริตนี่อย่าทำแบบนั้นนะหยุด โอ้ไม่นะไข่ทั้งหมดกำลังตกลงมา ไม่ อย่าตกใส่ฉัน ฉันเต็มไปด้วยไข่ดิบฝันร้ายชัดๆแย่ที่สุดเลย แต่ว่ามันตลกมากเลยนะ ดูนี่สิฉันได้โดนัทน่ารักมาก ส่วนฉันได้โดนัท10 ชิ้น ส่วนฉันได้โดนัทตั้ง100 ชิ้น สุดยอดไปเลย ก็ได้ก็ได้เริ่มจากฉัน ฉันรู้แล้วจะทำยังไง ฉันจะกินด้วยส้อมและก็มีด มันทั้งมีมารยาทและก็สง่างาม แถมยังอร่อยเหมือนกินกับมือด้วย ค่อยๆหั่นแบบนี้ แล้วก็ตักใส่ปาก อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ สาวๆอย่ามาเร่งฉันนะ ให้ฉันกินโดนัทของฉันให้หมดก่อน แล้วพวกเธอจะได้กินโดนัทกองโตไง นี่มันน่ากินมาก แล้วก็ครีมเยิ้มๆด้วย หวานมาก ฉันกินหมดแล้วล่ะ จูลี่เริ่มเลย ในที่สุด ฉันไม่ได้กินโดนัทมานานแล้ว ตอนนี้ฉันอยากกินสุดๆ ว้าว อร่อยจังเลย โอ้ใช่ ทำไมเมื่อก่อนฉันไม่กินโดนัทเยอะๆแบบนี้เนี่ย10 ชิ้นเป็นจำนวนที่พอดีทำให้อิ่มได้เลยนะ และฉันก็ปั้นแบบนี้เอามารวมกินให้หมดในครั้งเดียว ย้ำ ฉันกินหมดแล้ว ตอนนี้ก็ถึงตานิโคล ได้เลย กัดตรงนี้ ไม่ งั้นกัดตรงนี้ดีกว่า โอ้ ฉันรู้แล้ว เอาโดนัททั้งหมดมาซ้อนกันเป็นหอคอยดีกว่า มันต้องอร่อยเกินบรรยาย โอ้โห เพื่อทำให้เสร็จฉันต้องการบันได ฉันจะมีโดนัทที่สูงที่สุดในโลก เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดไหม อ่ะฮะ และในที่สุดมันก็เสร็จแล้ว ไม่นะไม่ อย่าถล่ม โอ้ไม่นะ ฉันล้มแล้ว เป็นยังไงบ้าง ฉันไม่เป็นอะไร แต่พวกเธอไม่ควรทำแบบนั้นเลยอะ พริกสีแดง น่ากลัว และนิโคลได้10 เม็ด ส่วนจูลี่ได้100 เม็ด สาวๆจับจูลี่ไว้ก่อนที่จะล้ม จูลี่ต้องสติก่อนนะ เราจะมาเริ่มกันที่บริตนี่ ใช่ เธอคือคนที่โชคดีที่สุดในรอบนี้ ฉันต้องเริ่มก่อนจริงๆ พริกมันดูน่ากลัวมาก แต่ว่าต้องลองสักหน่อย คำเล็กๆแบบนี้ ไม่นะ มันเผ็ดมากๆ ฮะ ฉันพอแล้ว แล้วใครต่อ ใครเหรอ งั้นใคร เอาไม่นะ ฉันเหรอ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย ถ้าบริตนี่มีอาการแบบนั้นกับพริก1 เม็ด แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันกับพริก10 เม็ดเนี่ย โอ้ไม่นะ สาวๆ ฉันรู้สึกถึงทุกอย่างกำลังเดือดพล่านในตัวฉัน ฉันไม่ไหวแล้ว ไฟกำลังจะระเบิดออกมา โอ้ยหายแล้ว
Thank you.
ขอบคุณมากนะ ตอนนี้ก็ถึงตาเธอแล้วจูลี่ ไม่ ฉันไม่กิน เรากินแล้วเพราะงั้นเธอต้องกินเหมือนกัน นี่มันน่ากลัวที่สุด งั้นกินทั้งหมดในครั้งเดียวเพื่อมันจบเร็วๆ และฉันไม่ต้องกินอีก โอ้ไม่นะ ฉันกัดเข้าไปแล้ว รู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังเดือดพล่านในตัวฉัน ช่วยด้วย มันเผ็ดมากๆเลยสาวๆรีบหลบแล้ว น่ากลัว เราต้องช่วยจูลี่ให้ได้ โอ้โห นิโคลไม่รู้เลยว่าเธอเป็นนักดับเพลิงด้วย มันคืองานที่สองของฉันเอง ทีนี้ก็มาช่วยจูลี่กัน สำเร็จแล้ว เมื่อเจอฉันไฟก็ต้องเผ่น ขอบคุณนะนิโคล นิโคลได้พริงเกิลส์แผ่นเดียว แต่จูลี่ได้ทั้งกระป๋อง ส่วนบริตนี่ได้เป็นกำแพงเลย งั้นก็มาเริ่มกันที่นิโคลว่าเธอได้น้อยที่สุด ทำไมฉันถึงได้เศษมันฝรั่งทอดแบบนี้ รู้แล้ว ฉันจะเปลี่ยนตัวเองเป็นนักวิทยาศาสตร์ และส่งมันฝรั่งทอดของฉันผ่านแว่นขยาย เยี่ยมมาก มันดูใหญ่ขึ้นเยอะ ทีนี้ก็คีบออกมา เฮ้ย ดูเล็กเหมือนเดิมอะแต่มันก็อร่อยมากเลยนะ จูลี่ถึงตาเธอแล้ว ได้เลย เอ้ย ทำไมเปิดไม่ได้อะเร็วเข้าสิ หยุดหัวเราะเลยนะ ฉันรู้วิธีหนึ่งที่สามารถเปิดมันได้อย่างแน่นอน ด้วยเลื่อยแบบนี้ ได้ผลแล้ว มาลองกัน และทีนี้ก็โยนขึ้นไป และเรารับมันฝรั่งทอดทั้งหมด อร่อยจังเลย เอาล่ะสาวๆชอบเค้กของฉันไหม โอ๊ย กระป๋องตกลงมาด้วยลืมไปเลย เธอนี่ตลกจัง เอาล่ะ ตอนนี้ก็ถึงตาฉันแล้ว ไม่อยากเสียเวลา งั้นมาเริ่มกินพริงเกิลส์กันเลย แถมกล่องนี้มีรสชาติที่หลากหลายด้วย จะลองทุกอย่าง มันมีเยอะมากเท่าที่ฉันต้องการ อร่อยเกินบรรยาย สาวๆฉันสบายดี เอ้ยเป็นลมอีกแล้วอ๋อใช่ อร่อยมาก ฉันรักมัน อยากกินทุกอย่างให้หมด บริตนี่ระวังด้วยสิ เธอทำให้เราหัวโนได้นะ พอกันทีฉันต้องใส่หมวกกันน็อกไว้ จูลี่ระวังกระป๋องพริงเกิลส์ด้วย เธอต้องสวมหมวกกันน็อกนะ พอกันทีทำลายมันเลย กำแพงมันฝรั่งทอดแบบนี้ เอาไม่นะ เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ สาวๆทำไมทำแบบนี้เนี่ย โอ้โหเยลลี่ลูกตาแสนอร่อย บริตนี่ได้เยลลี่ลูกตา10 อัน จูลี่ได้เท่าไหร่ โอ้โห เธอมี100 อัน สุดยอด ฉันเริ่มก่อนได้ปะ เราไม่ไหวแล้ว มันทั้งเล็กและก็น่ารัก ทีนี้ก็มาชิมกัน โอ้อร่อยมากเลย มีเจลลี่แสนอร่อยอยู่ข้างในด้วย มันอร่อยเกินบรรยาย และตอนนี้ก็ตาฉัน นี่ อย่าเพิ่งฝันนะ ตาฉันก่อน เอาเยลลี่เสียบไว้ที่ทุกนิ้วแล้วก็กิน โอ้มันดูเจ๋งจังเลยบริตนี่ดูเหมือนสัตว์ประหลาดอะ เออใช่ นี่มันอร่อยมาก ทำไมไม่ใครเคยบอกฉันว่าเยลลี่ลูกตามาอร่อยขนาดนี้ เอาล่ะฉันกินหมดแล้ว โอ้ มันติดคอสาวๆช่วยฉันด้วย โอ้ ขอบคุณนะจูลี่ เธอช่วยฉันไว้ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย แต่ฉันอยากกินอีก หยุดเลยนะนี่มันของฉัน ฉันจะกินเองคนเดียว โอ้ใช่ อร่อยจริงๆด้วย และฉันก็มีตั้งหลายลูก ฉันมีความสุขจัง ยำยำยำหยุดเลยนะนิโคล ฉันไม่ยอมให้ใครกินเยลลี่ลูกตาของฉันเด็ดขาด ทั้งหมดของฉันคนเดียว เอาเข้าปากให้หมดเลยก็จะโดนแย่ง เออใช่ อร่อยเกินบรรยาย เหลือแค่2ชิ้นสุดท้าย เธออยากให้ฉันแบ่งงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก ฉันจะกินคนเดียว หมดแล้ว โอ้อะไรกันเนี่ย มีดวงตาปรากฏอยู่บนหน้าของฉัน ถ้าแบ่งก็คงไม่เกิดขึ้นแล้ว